ครับอาสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเป็นประจำเช่นเคยครับ เราอยู่กับคอสกอร์มาวันนี้อัปเดตรายวันนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูข่าวข่าวที่น่าสนใจกับหลังเกมเมื่อวานกันหน่อยดีกว่านะ ก่อนเบิดก่อนไปรับชมครับเหมือนเดิมเด้ออย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับคอสกอร์ด้วยนะครับ เราเริ่มกันที่หลังเกมเมื่อวานกันหน่อยครับ ต้องใช้คำว่านาทีบาปสุดๆอีกแล้วนะสำหรับทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับรายละเอียดของเกมเนี่ยเอาจริงๆเกมค่อนข้างสูสี แต่ทำให้เกมมันเขาเรียกว่าเป็นฝั่งหน้าเดียวตั้งแต่ต้นเพราะว่าซิตี้เองได้ประตูขึ้นนำเร็วจากเออร์ริงเบลฮาแลนด์หลังจากนั้นซิตี้ก็เล่นชิลเลยครับอาร์เซนอลเจออภิมหารถบัสครับจากเรือใบกลายเป็นรถบัสไปแล้วนะซิตี้เมื่อวานนี้โอ้โหเมื่อวานนี้เนี่ยเป๊ปกัวดิโอล่าเองเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะการปรับเปลี่ยนตัวของเป๊ปกัวดิโอล่าไม่ว่าจะเป็นการปรับมาเล่นเป็นหลัง ห้า เล่น hard man สาม ตัวเอามิดฟิลด์ตัวรับลงมาคือแบบเออนานๆทีจะเห็นเป๊ปเล่นเพื่อต้องการผลสกอร์ขนาดนั้น แต่สุดท้ายครับ นาทีที่ เก้าสิบ บวกบวกครับอยู่ในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม เป็นตัวสำรองที่โดนเปลี่ยนลงมาอย่างกาเบรียลมาร์ติเนลลี่กับทางเอเซ่ครับเอเซ่นี่เขาเรียกว่าวางข้ามแผง back four แล้วมาร์ติเนลลี่วิ่งสอดเข้าไปกระดกบอลข้ามหัวดอนนารุมาเข้าไป แฟนอาร์เซนอลเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกมาร์ติเนลลี่ถ้าจะเป็นตัวสำรองและยิงแบบนี้ อย่าเป็นตัวจริงเชียวนะ <laughs> สุดท้ายอ่ะจบเกมเป็นทางอาร์เซนอลครับสามารถตีเสมอซิตี้แล้วก็แบ่งคะแนนและเก็บคะแนนสำคัญในบ้านตัวเองไว้ได้ ซึ่งหลังจากจบเกมเองเป๊ป กัวดิโอลาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า คือเป๊ปเองเขาก็สงสัยตัวเองครับว่าเขาทำอะไรลงไป ไม่ว่าจะเป็นการจัด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง สาม นัดติดแบบไม่เปลี่ยนเลย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับเป๊ป กัวดิโอลาในฤดูกาลนี้มาก และที่สำคัญการเปลี่ยนมิดฟิลด์ตัวรับลงมาในช่วงท้ายเกมถึง สาม ตัวเนี่ยแหละครับ <laughs> ก็ ถือว่าเป๊ปในช่วงหลังคิดเยอะนะ ถือว่าช่วงหลังนี้ผู้จัดการทีมนะคิดเยอะกันค่อนข้างเยอะครับ ส่วนของทางอาร์เซนอลเองอาร์เตต้าออกอ่าก็ออกมาชมลูกทีมครับว่า สุดท้ายแล้วหัวจิตหัวใจก็ต้องยกให้กับนักเตะที่ที่ลงไปในสนาม แล้วก็ชมทางกาเบรียลมาร์ตินเนลลี่ว่ายังเป็นส่วนหนึ่งและเป็นส่วนสำคัญสำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ไม่สำคัญได้ยังไง ลงมาเป็นตัวสำรองยิง สอง นัดติดนะก็ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมครับมาร์ตี้นะ <laughs> อ่าคราวนี้เรามาดูข่าวข่าวสำหรับวันนี้กันหน่อยดีกว่าครับ อัปเดตข่าวข่าวเอาเริ่มกันที่มาคัสแรดฟอร์ดก่อนหลายๆ คนถามเข้ามาเหมือนกันเพราะว่าคือเคสของทางมาคัสแรดฟอร์ดเองก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยมาคัสแรดฟอร์ดยิงถึง สอง ประตูเราก็คิดว่าเฮ้ยกลับมาบ้านเนี่ยยังไงมาคัสแรดฟอร์ดได้เปิดบ้านเจอกับเกตาเฟ่โอกาสที่แรดฟอร์ดจะได้ลงสนามก็มีสูงแต่สุดท้ายมาคัสแรดฟอร์ดโดน drop เป็นตัวสำรองแล้วก็ไม่ได้ลงเลย คือกลายเป็นว่าหลังจากจบเกมก็มีนักข่าวสายเสือกเล็กๆครับเข้าไปถามแล้วก็ได้รับรายงานจากทางหลังบ้านคือเป็นทางโปโรครับบอกว่า มาคัสแรดฟอร์ดทำผิดกฎของทางฮันซี่ฟิกครับซึ่งหลายๆคนถ้าจำกันได้เนี่ยฮันซี่ฟิกเขาจะมีกฎที่ใช้บังคับนักเตะในชุดนี้อยู่แล้วล่าสุดที่โดนเนี่ยคือลาฟินยาจำได้ไหม ลาฟินยาไปซ้อมสายอันนั้นก็เลยโดน drop เป็นตัวสำรองแต่มาคัสแรดฟอร์ดครับไม่ได้เกี่ยวกับการซ้อมครับหลังจากจบเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาร์เซโลนามีกำหนดการที่จะต้องประชุมทีมมาคัสแรดฟอร์ดมาประชุมสายโอ้โหเท่านั้นแหละครับพวกโดน drop เลยครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่แหมแรดฟอร์ดบอกก็ใจร้ายซะเหลือเกินแค่ประชุมสายอาจารย์บอกแต่สุดท้ายแล้วฮันซี่ฟิกกฎก็คือเป็นกฎครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยฮันซี่ฟิกเองก็มีการใช้กฎนี้ไม่ว่าจะเป็นทางอินยากี้มีกุนเด้และล่าสุดเป็นย่าก็โดนล่าสุดก็เป็นทางลาฟินยานะครับสายมาสายเนี่ยโดนฮันซี่ฟิกดัดนิสัยหมดนะก็ถือว่าแถวบ้านเรียกประมาณว่าจำไว้ไอ้หนูใครใหญ่นะแรดฟอร์ดเองเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะต้องมาก่อนเวลาครับก็หายสงสัยไปครับหลายๆคนคิดเฮ้ยพี่แรดฟอร์ดเจ็บหรือเปล่าวะอู้ยิงทั้งสองลูกใส่นิวคาสเซิลถูกไหมเอออ่าอ่าส่วนอีกหนึ่งนักเตะที่เป็นข่าวแล้วก็เอาจริงๆน่าจะเป็นการปั่นกระแสแล้วก็สร้างมูลค่าซะมากกว่านะเพราะถ้าเราดูจาก detail เนี่ยอาจจะไม่ใช่ข่าวที่ที่มีเนื้อหาชัดเจนขนาดนั้นนั่นก็คือทางมาร์เกฮีครับมาร์เกฮีเองเนี่ยล่าสุดทางคริสตัลพาเลซกับมาร์เกฮีมีการออกแจ้งว่าเกฮีมีการเปลี่ยนความสนใจที่จะใจไปลิเวอร์พูลแล้วก็จะย้ายไปเรอัลมาดริดด้วยการเซ็นล่วงหน้าเหตุผลที่มันมีข่าวอย่างนี้ออกมาเพราะอย่าลืมว่าในช่วงซัมเมอร์หน้าเนี่ยมาร์เกฮีจะกลายเป็น free agent และคริสตัลพาเลซจะไม่ได้ตังค์สักบาทแต่ล่าสุดเองเกฮีสามารถเซ็นสัญญาตั้งแต่ช่วงเดือนมกราได้เลยแล้วซัมเมอร์ค่อยย้ายเกฮีก็เลยมีข่าวกับเรอัลมาดริดนั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลต้องการได้เกฮีจริงๆนะเน้นย้ำว่าลิเวอร์อยากได้เกฮีจริงๆลิเวอร์ต้องเสียตังค์ซื้อเกฮีตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวที่จะถึงที่ตลาดจะเปิดในช่วงเดือนมกรานั่นหมายความว่ามูลค่าของเกฮีก็จะไม่ใช่มูลค่าของนักเตะที่จะเป็น free agent มันจะเป็นมูลค่าของนักเตะเพื่อแย่งเขาเรียกว่าแย่ง ตัวนักเตะเพื่อเข้าทีมและโอกาสที่เกฮีจะได้ราคาเดิมก็มีสูงนะเพราะหลายๆคนนะอย่างที่ทุกคนทราบครับว่าในช่วงที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเกฮีเนี่ยมีการยื่นเสนอสามสิบห้าล้าน แต่พอไม่ได้ไปถึงหน้าหนาวมันจะลดลงอีกเพราะเหตุผลซัมเมอร์เขาจะเป็น free agent แล้วแต่ถ้าสมมติลิเวอร์ เพิ่มเงินให้อาจจะมีย้ายมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจะบอกว่าเป็นขั้นตอนในการเรียกราคาเพราะว่าถ้าลิเวอร์ไม่เซ็น สิ้นฤดูกาลแล้วเกฮีไปเซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดตั้งแต่ช่วงเดือนมกราเพราะมันเซ็นได้นะหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบครับว่าในช่วงเดือนมกราตลาดซื้อขายหน้าหนาวนักเตะสามารถเซ็นสัญญาได้และค่อยไปย้ายช่วงซัมเมอร์ก็ได้ไม่เป็นไรคือเซ็นได้ก่อนแล้วช่วงซัมเมอร์ค่อยย้ายไปช่วงนั้นก็รับใช้ทีมไปก่อนมันทำสามารถทำได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่ต้องดูว่าแฟนลิเวอร์เองจะมองยังไงแต่ถามว่าเกฮีกับลิเวอร์พูลเนี่ยโคตรลงตัวผมพูดอย่างนี้เลยครับโคตรลงตัวแต่ต้องดูว่าจะเป็นยังไงครับเพราะว่าคือเรอัลมาดริดก็ต้องการนะเพราะตอนนี้เรอัลมาดริดกองหลังเนี่ยคือใครย้ายไปไม่เจ็บก็โดนใบแดง <laughs> เป็นอย่างนั้นตลอดนะอ่าก็สามารถติดตามกันได้กันสามารถติดตามกันได้ครับคราวนี้มาดูอีกหนึ่งข่าวที่ต้องใช้คำว่า โคตรปวดหัวผมใช้คำว่าอย่างนี้เลยนั่นคือมาโคโมลิกครับหนึ่งนักเตะในสัญญาของทางสิงห์บลู chelsea หลายๆคนน่าจะทราบกันได้ว่าโมโคโมลิกเองเนี่ยมีปัญหาเรื่องการตรวจสารกระตุ้นถูกไหมแต่ล่าสุดครับมาโคมูริกเองเหมือนจะเปลี่ยนแนวในช่วงรอพิจารณาคดีมาโคโมริกไปซ้อมวิ่งกับทีมชาติยูเครนและเตรียมตัวที่จะลงรอบคัดเลือก กีฬา ในตัวแทนทีมชาติยูเครนงงไหมล่ะคราวนี้ นักฟุตบอลกูไม่ได้เล่นบอลวิ่งเร็วก็เลยเอาประโยชน์ซะ ไปซ้อมวิ่งซะเลยซึ่งก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวเนี่ยเหมือนจะเป็นข่าวโคมลอยแต่ล่าสุดมันคือข่าวจริงครับมาโคมูริกเองเนี่ยมีการลงทะเบียนและที่สำคัญลงรายชื่อกับทีมกีฬาของทีมชาติยูเครนเรียบร้อยและลงซ้อมเรียบร้อยนะพอข่าวดังไปปุ๊บสมาคมกีฬาของยูเครนก็ออกมามาเขาเรียกว่า action ทันทีว่ามาโคมูริกเองณเวลานี้ยังไม่มีสิทธิ์ในกรณีที่จะ เป็นตัวแทนทีมชาติในการเล่นในโอลิมปิกข้อแรกเลยเพราะหนึ่งยังมีคดีความเรื่องอาสารกระตุ้นอยู่แต่มันยังไม่ตัดสินอันนี้เนี่ยมันคือข้อกฎหมายที่เขาเรียกว่ายังเหลื่อมกันเพราะอย่าลืมว่ามาโคมูริกถ้า ยังไม่ได้โดนตัดสินว่าผิดจริง ในสมาคมหรือแม้กระทั่งในโอลิมปิก โอกาสที่จะลงแข่งได้ถ้าคุณผ่านรอบคัดเลือกก็มีสูงอ่าอันนี้แหละคราวนี้เดี๋ยวต้องดูครับว่าสุดท้ายแล้วมันจะใช้กฎหมายในตัวไหนแล้วก็ chelsea เองมีนักกีฬาที่วิ่งเร็วแต่สุดท้ายนักกีฬาไม่ได้เตะบอลแล้วไปวิ่ง <laughs> ช่วงหลังสิงห์บลู chelsea นี่อะไรก็ไม่รู้นะตั้งแต่ผู้จัดการทีมนัดที่แล้วแล้วนะก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันไปครับก็เอาจริงๆถ้าเรามองในแง่ของมุมของนักกีฬาก็คือใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะว่าคือกีฬาวิ่งเนี่ยเรื่องอาการบาดเจ็บมันอาจจะไม่ได้ได้รับการกระแทกมากแต่ข้อดีของมันก็คือสามารถรักษาสภาพร่างกายได้ค่อนข้างดีแต่ปัญหาคือไอ้เรื่องสารกระตุ้นของมาโคโมลิกเนี่ยมันมันมันอยู่ในขบวนการตรวจสอบมาเป็นปีแล้วอย่าลืมว่าโทษสูงสุดของเคสของมูลิกเนี่ยอาจจะโดนแบนยาวถึงสี่ปีนะถ้าอุทธรณ์ไม่ผ่านครับเดี๋ยวก็ต้องติดตามกันไปครับว่าสุดท้ายมันจะไปในทิศทางไหนครับโอเคทั้งหมดก็เป็นการอัปเดตข่าวข่าวประจำวันวันนี้ก็สามารถเจอกับใช้คำว่าเคาะสกอร์เดลี่ได้สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับผม ไอ้จัดโมโคมูลิกกูไปวิ่งซะแล้วนะ